ที่จริงแล้วคลิปนี้มีความยาวประมาณ 5 นาทีนะครับ แต่ว่าผมก็จะตัดออกมาให้เหลือสั้นที่สุดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันต่อถึงเรื่องของ Warzone Mobile นะครับ หลังจากที่ตัวเกมได้เปิดให้บริการก็มีผู้คนมากมายนะครับที่ให้ความสนใจ แล้วก็มีคนมากมายที่อยากจะเล่น แต่ว่าสเปคมือถือไม่ถึงนะครับ แต่สำหรับคนที่สเปคมือถือถึงมันก็ยังคงมีปัญหาในตัวเกมเอง ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เจอปัญหานั้น คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับจะมาพูดกัน ผมก็แค่มีความสงสัยว่าเกมมันยังมีคนเล่นอยู่ใช่ไหม ซึ่งผมก็ดูได้หลายช่องที่เขา ไลฟ์สด stream อยู่ก็ยังมีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ทำไมมันไม่มีใครเจอปัญหาเหมือนผม คือปัญหาที่ผมเจอในเรื่องของภาพ โอเคอันนั้นตัดไป มันก็คงจะแก้ไม่ได้ แล้วก็คงจะต้องรออัปเดต patch ต่อไปนะครับ แต่ในเรื่องการค้นหาแมตช์เนี่ย ผมเจอปัญหาเนี่ยจนผมไม่รู้ ผมจะเล่นเกมต่อดีไหมนะครับ ผมก็ยังอุตส่าห์นั่งรอนะครับ และเหตุผลที่คลิปเนี้ยต้องมาพูดเพราะว่าจริงๆไม่อยากอัดนานนะ ถ้าอัดนานๆคือเครื่องมันจะร้อนมากนะครับ ผมใช้เวลาอัดคลิปเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มค้นหาแมตช์เนี่ยราวๆประมาณ 5 นาทีนะครับ ผมยังหาห้องไม่เจอเลย ผมได้สงสัยว่าเกมมันยังมีคนเล่นอยู่ไหม หรือว่า rank ผมต่ำเหรอ หรือว่ายังไง ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ใครที่มีข้อมูลตรงนี้ก็สามารถให้ข้อมูลกับผมได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมตอนนี้ผมเจอก็คือนี่แหละครับเรื่องของการค้นหาห้องตอนนี้ผมหาห้องนานมาก ผมใช้เวลาหาห้องเนี่ย5นาที 5 นาทีบวกบวกด้วยนะครับ แต่คลิปเนี้ยมันอัดมาประมาณ 5 นาทีนี่แหละ แต่ผมก็จะตัดออกไม่ถึงหรอก ซึ่งก่อนที่ผมจะเริ่มกดอัดเนี่ย ผมก็ค้นหามาแล้วรอบหนึ่งมันไม่ใช่แค่ Battle Royale นะครับ แม้กระทั่ง Deathmatch นะครับ MP อ่ะผมก็หาห้องเล่นไม่ได้ Battle Royale เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยครับตอนเนี้ยอย่างผมพูดอยู่ตอนเนี้ยมันก็ยังหาห้องไม่เจอ สรุปง่ายๆคือคลิปวิดีโอเนี่ยผมปิดไปโดยที่ผมไม่ได้เล่นแม้แต่เกมเดียวนะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วรู้สึกยังไงการค้นหาห้องมันเป็นยังไงมาบอกผมหน่อย แล้วก็มีวิธีแก้อะไรบ้าง ผมอยากเล่นนะครับ จริงๆผมอยาก stream ทุกวันเลย เครื่องผมเล่นได้นะครับ ผมยืนยันก่อน เครื่องผมเล่นได้ เล่นได้ดี เล่นได้แบบลื่นด้วยนะครับ ผมเจอปัญหาแค่ในเรื่องของกราฟิกแค่นั้นเอง bug นิดหน่อยไม่มีปัญหาอะไรกับผม ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องงานภาพอยู่แล้วนะครับ ขอแค่เกมมันเสถียรแค่นั้นนะไม่มีปัญหาเลย แต่ตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นเข้าห้องก็ยังเล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปพูดถึงหรอกว่ามันจะสนุกไหมนะฮะ